ครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่า กับการหาอยู่หากิน นำดง ตามดงตามป่า ตามทุ่งไร่ทุ่งนา มื้อนี้เข้าป่าครับ มื้อนี้เข้าป่า เข้าป่าหาเห็ด หมานบ่หมานก็รอชมเบิ่งครับ สิหมานบ่หมาน หมานส่ำใดก็จัก 2 ชั่วโมงรู้เรื่องครับ มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกครับมื้อนี้ ได้ล่ะ เบิ่ง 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 เบิ่งกระตา เบิ่งกระตา
กระตา กระตา
ครับผม ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ หมานพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง
เก็บไว้ได้บ่
เก็บ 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 เข้าป่ากะหมานไผหมานมันครับ
นั่นเสียงเพิ่นย่างก็เก็บ เอาเบิ่งดูหาอ้อมไปเลย นั่นล่ะบ่มี
ครับผม
เออ นี่ โอ้ นี่พี่ ติดกันนี่เลยนี่ นี่ นี่ นี่
นี่ครับ
โอ้ย โอ้ย
มีแต่
โอ้ย
ของแท้ครับ ของแท้
พี่ พี่ลองมึง เนี่ย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย แมงกินเนี่ย
พ้ออีกแล้วครับ พ้ออีกแล้ว
ให้ละเท่านั่นดิค่ะ นั่นนั่นตีนเจ้าเหยียบไปนั่น
อุ้ย อุ้ย
มันสูง
อุ้ย โอ้ย น้ำซับนั่นนี่บ่ได้ขามันนี่
เออ บ่ได้ที่มันเป็นการ มันเกิดมา นั่นเท่านั้น
แม่นครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ อุ้ย น้ำลกขึ้นบ่นี่
ฮะ
เอาขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่
ลกขึ้นแล้ว เอาเลย นี่ดอกหนึ่ง ใช่บ่
หึ
นี่ดอกหนึ่ง ดอกเดียวนะ
โอ้โห
นั่นดอกหนึ่ง
ครับพี่น้อง เห็นบ่
เห็นอยู่บ่ล่ะ เห็น
เห็นแล้วเนาะ เห็น
นี่นี่ดอกหนึ่ง
หมานครับ มื้อนี้หมาน พอได้กิน พอได้กิน <laughs> ลูกกระตามาติล่ะ
มันก็บอกหาอีก โอ้ย ดอกน้อยเพิ่นเนาะ เหมือนว่าเด็กกำลังเก็บ
มาหาซุมื้อ แต่ว่ามื้อนี้หมานกว่าซุมื้อครับ ซุมื้อก็พอได้กิน แต่ว่าก็บ่ได้เห็ดปวกแนวนี้ ได้เห็ดละโงก เห็ดแนวอื่น แต่ว่าเห็ดปวกบ่ได้ มื้อนี้หมานเห็ดปวกครับ เบิ่งครับ คนหา คนหา
หมดแล้วบ่
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
โอ้ย
นั่งลง นี่ เงี่ยงกระทาโหด
เห็ด
ของแท้ครับ ของแท้
ไป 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 หาเลาะ
แซ่บครับ มื้อนี้แซ่บ
เลาะ หาพ้ออีกจังหนึ่ง
ตอนนี้อยู่กลางป่าเลยครับ พื้นที่ป่านี่ก็น่าจะหลายร้อยไร่อยู่ครับ
มันอยู่หม่องเดียวกันกับอันหม่องเฮาเอา
บ่แม่นป่าน้อยเด้อครับ ป่าใหญ่ครับ จักหน่อยก็ออกแล้วครับ จักหน่อยก็สิเมือแล้ว บ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ เริ่มสิมีอากาศ
ใจเดียวกัน
นี่เฮาก็หา มื้อนี้เฮาก็ออกไปหั่น
เห็นว่าเจ้าอยากกินหมากพริกป่นจะมาเลาะทางนี้เลย
บ่
มันต่ำอยู่ มันใส่แถวนี้ก็
ปลาหมากพริกป่นนำครับ หมากพริกป่นกำลังเป็น
จะออกเห็ดปวกตาบนี่เนาะ
หมากพริกป่นกำลังเป็นหมากน้อยๆ
นั่นนั่นแม่นอีหลี
จักหน่อยออกแล้วครับ หาเบิ่งออกไปเรื่อยๆ ก็สิเมือ เห็ดผีเบื่อก็หลายครับ ต้องระวัง
โอ้ย เฒ่าละ โรยละ
ต้องฮู้แน่ มันก็เห็ดผีเบื่อหลาย เห็ดกินก็พอมี
เห็ดกินบ่หลายเท่าเห็ดผีเบื่อ
แต่เห็ดผีเบื่อนี่สิหลายกว่าเห็ดกิน หาก็ระมัดระวัง เบิ่งดีๆ ต้องใช้ความชำนาญแหน่จักหน่อยครับ เป็นความรู้เฉพาะตัว พ่อแม่พาหาอยู่หากิน ถ้าบ่เคยหาบ่เคยเบิ่งก็บ่ฮู้ เห็ดผีเบื่อมันหลาย
เห็ดหยัง สะออนบ่
สะออนแท้ๆ ฝีมือนะครับ ฝีมือ มีความภาคภูมิใจ หาโดยฝีมือเจ้าของ
เพิ่นหาเห็ดหยังอันนี้ก็ได้ เพิ่นเอาเติบ
ซื้อในตลาดก็ได้กินครับ โลละ 200 300 แต่มาหาเองก็ได้บรรยากาศ เลาะตามป่าตามห้วยตามฮ่อง
เห็ดหยังอันนี้ ฟังกระดอกใหญ่คักใหญ่แน่
ได้ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัว บ่ต้องไปซื้อเขา เขาหาให้เฮากินก็เอาเงินไปแลก พื้นที่นี่บ่น่าสิต่ำกว่า 300 ไร่ครับ ใหญ่ ป่าใหญ่ครับ
แม่นอยู่บ่ 300 ยังว่ามันเป็นพันไร่อยู่
แม่น เฮาก็ย่างบ่สุดจักเทื่อเนาะ
มันหลักร้อยได้นำว่ะ
หลายร้อยไร่ครับ พื้นที่ป่านี่ บ่แม่นน้อยๆ ขนาดคนพื้นที่
มันอยู่
เขามาหาแท้ๆ นี่ โอ้ย ดอก โอ้ ขามันเนาะ เป็นตาแซ่บแท้เว้ย
มันก็จะหยำกดๆ เนาะ
กัด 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 พื้นที่นี่บ่ คนพื้นที่แท้ๆ เข้าไปหา ก็ยังหลงครับ หลงดีเด้ กว่าสิหาทางออกมาบัดนี้ มันใหญ่ครับ มันใหญ่ ก็พื้นที่หลายร้อยไร่ ไม้อิหยังคือผาดไปนั่น มันคือผาดดีแท้ ผาดรับกันดีเนาะ
ปวดเป็นเป็นอยู่นี่
ออกเมือครับ ออกเมือ ออกเมือแล้ว สิเมือบ้านซะก่อนดอกบัดนี้ มันอยู่ในอยู่เด้อเฒ่า มันอยู่ในอยู่เด้อนี่
เอาเพิ่นเอาเลยเด้อล่ะ อยู่ในจ้ะ
ฮะ
เพิ่นเอาแล้ว แต่ว่าเพิ่นเหลือไว้ให้เฮาอยู่ เพิ่นเหลือไว้ให้เฮาเล่มเลยน่ะ
เนาะ
แหม่ เพิ่นเอาจังว่าเพิ่นเกี่ยวเอาเห็ดหยังเป็นเงินๆ อยู่นั่นน่ะ เห็ดละโงกก็เช้า
พ้อไข่เห็ดละโงกครับ ใช่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ แม่นอยู่นะ
เนาะ แค่เห็ดละโงกแท้แล้วเนาะ นั่น
โอ้ย แม่นอีหลี เหลืองอ้อยๆ เลย
หมดแล้วบ่
ยังบ่ กะมาหาซุมื้อ มื้อเว้นมื้อลางเทื่อก็ได้ มากะ ส่วนใหญ่ก็ได้เห็ดละโงก ก็พอได้แกง
ได้ไข่เดียว เหลือตาให้ไข่เดียวว่ะ
มื้อนี้ก็หมานคือเก่าครับ
หมดแล้วบ่พี่ หมดแล้วบ่ เหลือตาเนี่ย ผมว่าจะมีที่นี่ ผมไว้เป็นเกียร์กาแฟที่นี่พี่ อันนี้ดอกหนึ่งเนี่ย
เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงก
สุดยอด สุดยอด
เบิ่งหน้าผู้หาครับ
นั่นดอกหนึ่ง
มันเป็นบรรยากาศที่มีความสุขครับผม
มันพอเห็ดมาติ
แต่ว่าถ้าบ่พ้อก็น่าลาออกบุ เพราะว่ามันเลาะ
ได้นี่
มันเลาะป่า มันเมื่อยนะครับ บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้ แม้แต่เบิ่งทิศทางออก แม้แต่เบิ่งหาเห็ด แม้แต่เบิ่งสิ่งต่างๆ ล้อมข้างอ้อมแอว หมุนเข้าไปกลางป่าเลิกๆ นี่ ตื่นเต้นนะครับ ได้บรรยากาศ ในการหาอยู่หากิน ถมไป ถมไป โอ้ นี่ น้ำ ไข่อะไร เกี่ยวมาลงกองแกงเลย
ไข่เห็ดติ
นี่
ไข่เห็ดละโงกติ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
โอ้ย หน่อยเนาะ
เนี่ย หน่อย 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 หน่อยก็เอาครับ หน่อยก็เอา
บ่เอาบ่ได้บ่
เมือแล้วครับ เมือแล้วมัน ฮอดมาทางออก โอ้ย มดกัดเว้ย ย่างอยู่กับมดกัดกัน หมานพอได้กินนะครับ เบิ่งนะครับ
น้องจะเอาให้ก่อนนะ
ไปละ โอ้ หมานมอๆ นี่เนาะ แม่นบ่ล่ะ
แม่นล่ะเนาะ
ไข่มันบ่ มันมีไข่มันบ่
เห็ดปวก ที่ได้ดอกเดียว เห็ดปวกมีไผอยู่บ่
<laughs> พี่ก็บอกไปนั่นแหละ
ไอ้เห็ดหนังมาตัวนี้
บ่
ใช่ล่ะ เห็ดหนังวะ
ไป เมื่อยล่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ ครับ
เอาไป ไป
โอ้ย เอาไปถิ่มพุ่นดีกว่าเว้ย ไปถิ่มนี่ละเว้ย
โอ้ ไม่หาเห็ดมัน
ไม่หมานเนี่ย
โอ้ ผมเป็นออกมา
ไป นี่ครับ เพิ่นหา เมือแล้วครับ เมือแล้ว
ไปจอดรถมานำหาเบิ่งเห็ดไข่เนาะ
เมือก่อนครับวันนี้ ไป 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 คนมาหาก็หลายครับ ผู้หมานผู้บ่หมาน แต่ว่าหมานหน่อยหมานหลาย แต่ได้กินทุกคนครับ ผู้ใดเข้ามาก็พอได้ เอ้า ยังสิย่างไปอีกติ ไป ไป เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ เห็นไหม
ไข่แล้วก็เห็ดนั่น นั่น นั่น นั่น
โอ้ คุณครับ เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ย ดอกแดงงามเลย
ขอเก็บ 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 คนจะมาเบิ่งก่อน
เอาใส่ เอาใส่ เอามา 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 เร็ว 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 มา เอาลองนี้ คนสิเห็นนะคะ นั่นเห็นบ่ นำว่า มีตัวประจอดตัว มันปนเหรอตัว
เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ บ่ฮู้จักครับ จักของไผ เห็ดไข่ก็ได้ครับ เห็ดไข่ก็ได้อยู่นี่
มีสามดอก สี่ดอก สี่ นี่เนาะ
สี่
นี่ก็ปนเลยเนี่ยเนาะ
พอเลยเนาะ
โอ้ย เห็ดเผิ่งเฒ่า เห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่งครับ เห็ดเผิ่งครับพี่น้อง เห็ดเผิ่งครับ เห็ดเผิ่งครับ
เห็ดเผิ่งอีกต่างหากสองดอก
มัน เห็ดเผิ่งครับพี่น้อง เห็ดเผิ่ง
นั่นเห็ดเผิ่ง อันนี้เห็ดเผิ่งถ้ำ นั่น นั่นได้ห้าดอกแล้วตัวเฒ่า หกดอกแล้วตัว เพราะนั้นเจ้าก็อยากลงมา
มา บรรยากาศ การหาเห็ดนี่ถ้าพ้อเนี่ยมันเป็นความสุขเลยครับ มันมีความสุขตัว มันเป็น
ดีอกดีใจ
ความภูมิใจ ดีอกดีใจ บ่คือไปหาอยู่ตลาดเด้อครับ หาอยู่ตลาดนี่จกเงินใส่
เพราะว่าจกเงินมันแพง
โลหนึ่งบ่ได้ถืกเด้อครับ เห็ดปวกกัน 300-400
มันมีอีกบ่เห็ดไข่
เห็ดไข่นี่ก็บ่แม่นถืกครับผม เห็ดละโงกนี่ก็โอ้ย แพงครับแพง ถ้าเว้าพื้นในตลาด หาเองนี่มันก็ได้อรรถรส ได้บรรยากาศในป่าในดง ได้ลุ้น สิได้บ่ได้ ฮะ บ่ สิได้บ่ได้ น้อยหรือได้หลาย แต่ว่าตามที่หาเบิ่งก็ได้สุคนครับ ได้สุคน ผู้ได้น้อย ผู้ได้หลาย ผู้ได้น้อย ผู้ได้หลาย
โอ้ย หอมเด้
แต่ว่าก็ได้สุคน หาได้ มันก็เป็นความสุข เมื่อยครับ แต่ว่าเมื่อยก็เมื่อยบ่โดนดอก ชั่วโมงกว่า บ่เกิน 2 ชั่วโมงก็เมือครับ ก็ได้สู่ผู้สู่คน พอได้กิน อันนี้อยู่ทางนอกนะครับนี่ บรรยากาศทางนอก ออกมาจากป่าแล้ว อันนั้นเป็นป่าดงใหญ่ครับ ป่าดงใหญ่
ยืนหานั่งอยู่เนี่ย เข้าไปทางใน มันเป็นป่าที่ใช่แล้วค่ะ มันได้หลายดอกเลย
บ่
มันน่ะบอกว่าให้ยืนถ่ายอยู่หั้นสิไปหาอีก
มันสิมานั่งนอกเลย
หาหม่องนั่ง บ่ได้ ทุกคนอยู่เด้อ ทุกคนทุกอย่าง
แล้วฮอดแลงครับมื้อนี้ เช้าเที่ยงแลง เมนูเห็ดล้วนๆ นะมื้อนี้ สำหรับเวลามาหา ฮู้จักป่าแหน่ ฮู้จักเห็ดแหน่ แยกแยะเห็ดผีเบื่อ เห็ดกินได้กินบ่ได้ แยก มาหาลางคนนี่มาแต่ดึกครับ ตั้งแต่ตี 4 เพิ่นมาล่ะ เพิ่นมาไต่ตี 3 เพิ่นมาไต่เอา ลางคนก็ไต่สองเวลา ใส่หม้อแบตมาไต่หา ช่วงแต่หัวค่ำ ทุ่ม 2 ทุ่ม 6 โมงแลงเพิ่นมาล่ะ ออกจากป่าก็ประมาณ 5 ทุ่ม รอบสองก็เข้ามาอีก ตี 2 ตี 3 แจ้งเพิ่นออกเมือ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนพื้นที่ครับ หมู่ป่านี่